สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวว่างๆนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะผม แนะนำนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะบูชาพระเครื่องนะผม เหรียญต่างๆวัตถุมงคลรุ่นต่างๆของหลวงพ่อพัฒน์นะผมไม่รู้ว่าจะบูชารุ่นอะไรดีนะผมบูชา วัตถุมงคลแบบไหนดีนะผมรุ่นอะไรดีเพราะว่าหลายคนมองบอกว่าพระวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยมีหลากหลายรุ่นเลยเยอะมากนะผมเลยเลยไม่รู้ว่าจะบูชารุ่นไหนดีเพราะว่าอยาก จะบูชาทั้งหมดเนี่ยก็ก็ลำบากนะผมเพราะว่า แต่ละรุ่นก็มีราคาที่สูงนะผมมีราคาที่สูงแล้วนะผมยิ่งเป็นรุ่นที่ดังๆนะผมก็ราคาเปิดแรกๆนี่ก็หลักหลักพันขึ้นแล้วนะผมอย่าง อย่างล่าสุดก็คือรุ่นเนี่ยครับผม เลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมอย่างเลทเนี่ยตอนเนี้ยในใบรายการจองประมาณ ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมครับซึ่งมีรายการที่ปล่อยออกมาที่ยังไม่ออกมาแล้วครับแต่ปล่อยแบบเขาจองแล้วก็มาปล่อยอีกทีเนี่ย ราคาอยู่ที่หมื่นกว่าแล้ว นะผมขึ้นไปหมื่นกว่าแล้วนะฮะ สำหรับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะผมสำหรับ ใครที่กำลังจะเล่นหาเก็บสะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะผม วันนี้ก็จะมาแนะนำว่าจะเก็บรุ่นไหนนะผม ดีนะผมที่ควรเก็บนะผมเพราะว่าอันเนี้ย เป็นรายการที่บอกว่า เป็นรายการที่มีรายชื่ออยู่ใน รายการประกวดพระเครื่องนะผมประกวดพระเครื่องซึ่งอันเนี้ยจะ คนที่เข้ามาดูหรือเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาดูเนี่ยจะเก็บตามนี้ก็ได้หรือไม่เก็บตามนี้ก็ได้หรือเก็บตามที่เราชอบก็ได้นะผมแต่ รายการที่ผมจะแนะนำแนะนำวันนี้คือรายการที่มีรายการอยู่ใน รายการประกวดพระเครื่องนะผมครั้งที่เก้า จังหวัดอุตรดิตถ์นะผมจังหวัดอุตรดิตถ์จัดตั้งประกวดขึ้นมาในในในครั้งที่เก้านะผมในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะผมก็จะมีรายการพระเครื่องอยู่หลากหลายรายการเลยแล้วก็แต่ละรายการเนี่ยมันก็จะมีรายการยิบย่อยด้วยซึ่งมันก็คือรุ่นเดียวกันแหละแต่ บางวัตถุมงคล บางอย่างในรายการนั้นอ่ะมันก็จะรวมหลายๆรุ่นอยู่ในรายการนั้นอย่างมีดหมอเนี่ย เขารวมเลยว่า ปีไหนก็ได้รุ่นไหนก็ได้นะผม อ่าขอให้เป็นมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์อ่าฮะ นี่ก็คือหนึ่งรายการก็จะรวมแบบนั้นนะผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำให้ให้ได้ชมซึ่งผมก็จะหารูปในเน็ตนี่แหละมาให้ชมเพราะว่าบางรุ่นผมก็ก็ไม่มีอยู่ที่ตัวนะผมก็บางรุ่นที่มีอยู่ที่ตัวก็มีตามที่ทำคลิปไปนะผมก็มีบางรุ่นที่ยังไม่ได้ทำคลิปแล้วก็มีอยู่ในใบรายการเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ทำคลิปออกมาแต่สำหรับวันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ได้ได้ชมกันว่าในใบรายการประกวดนั้นอ่ะ มีรายการไหนบ้างที่เขา มีชื่ออยู่ในรายการประกวดที่เขาเล่นหากันนะผมก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะผมว่ามีรายการไหนบ้างนะผม ซึ่งคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามนะผม ชมแล้วก็ฝากคนที่เข้ามาใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปไว้ด้วยนะผมเดี๋ยวไปดูกันเลย
อ่าใบประกวดใบเนี่ยคืออยู่ที่โต๊ะที่ห้าสิบแปดนะเป็น เป็นโต๊ะที่มีพระหลวงพ่อพัฒน์นะผมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์เป็นรายการประกวดนะผมรายการแรกของหลวงพ่อพัฒน์ที่เข้าอยู่ในในรายการนะผมก็คือรูปหล่อนะรูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์รุ่นแรกนะผมปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะผมเป็นรูปหล่ออ่าขนาดอ่าห้อยคอนะผมขนาดห้อยคอเดี๋ยวตามรูปนี้เลยนะครับผมตามตามรูปนี้เลย อ่า อ่ะส่วนรายการที่สองนะผมรายการที่สองเป็นเหรียญรูปไข่ปลานะผมเหรียญรูปไข่ปลาหลวงพ่อพัฒน์อ่ารุ่นแรกนะผมปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะผมเหรียญรุ่นนี้ราคาเล่นหาหน้าตอนนี้นะผมเป็นเหรียญที่สร้างน้อยนะผมสร้างน้อย เป็นรูปไข่นะผมแล้วก็จะเป็นลักษณะเป็น อ่าจุดไข่ปลารอบเหรียญนะครับผมก็เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์นะผมปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเหรียญรุ่นนี้ก็ราคาเล่นหานะตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่น อัพไปแล้วนะผม สองหมื่น อัพไปแล้วอ่านี่หนึ่งรายการตามรูปเลยนะครับ ส่วนรายการที่สามนะผมรายการที่สามเป็น เหรียญลายกนกนะผมเหรียญเหรียญลายกนกข้างนะผมหลวงพ่อพัฒน์รุ่นแรกนะผมปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเหรียญรุ่นนี้ก็สร้างน้อยเหมือนกันครับสร้างเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงนะผมแล้วก็ราคาเล่นหานะตอนนี้โดยประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึงหมื่นนะผม ห้าพัน ถึงหมื่นประมาณนี้นะผมซึ่ง ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะผมส่วนรายการที่สี่นะผมรายการที่สี่ก็จะเป็น เหรียญล้อแม็กนะผมหลวงพ่อพัฒน์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าตามรูปนะครับ อ่าลักษณะก็ตามรูปนี้นะผมแต่ผิดถูกยังไงก็ผู้รู้นะผมช่วยมาคอมเมนต์บอกได้นะผมบอกได้ แล้วก็ต่อมาเป็นรายการ เหรียญหอฉันนะผมหลวงพ่อพัฒน์อันนี้ไม่จำกัดเนื้อนะผมรายการนี้เข้าประกวดไม่จำกัดเนื้อเลยจะเนื้ออะไรก็ได้นะผมเข้าส่งเข้าประกวดได้นะผมเป็นเหรียญหอฉันปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะผมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ตามรูปเลยนะครับผม ส่วนต่อมาอีกรายการนี้รายการนี้หลายๆคนรู้จักนะผมแล้วก็หลายๆคน รู้ว่าความสวยเป็นยังไงนะผมเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะผมเสมาแปดรอบหลวงพ่อพัฒน์นะผมแต่รายการนี้จะแบ่งย่อยมา อีกหลายรายการเลยอันนี้รายการนี้จะแยกออกมารายการหนึ่งเลยคือเนื้อเงินนะผมบวกเนื้อเงินลงยานะผม อ่าเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบก็เสมาแปดรอบนะตอนนี้ก็บอกเลยว่าเล่นหาในราคาที่สูงนะผมสูงสูงจริง นะผมเหรียญอย่างเนื้อเงินเนื้อเงินลงยาอย่างเงี้ยโอ้หลายหมื่นนะผมหลายหมื่นแล้วเพราะว่าเหรียญอ่าล่างๆอย่างอ่าทองแดงอย่างก็ โอ้โหเกือบหมื่นเหมือนกันนะผมเจ็ดแปดพันอย่างเงี้ยนะผมรายการต่อไปก็เป็นเหรียญเสมาเหมือนกันเนาะเสมาแปดรอบหลวงพ่อพัฒน์นะผมไม่จำกัดเนื้อนะผมอีกรายการหนึ่งแยกออกมาเลยปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะผมตามตามรูปเลยครับรูปก็ผมเอามารวมๆนะผมเป็นเหรียญเสมาหมดเลย รายการต่อมานะผมก็จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบอีกอีกอีกรายการหนึ่งนะผมเป็น รายการเนื้อทองแดงรมดำแจกทหารนะผมอีกรายการแยกออกมาเลยอันนี้จะเฉพาะเหรียญเสมาแปดรอบนะผมเนื้อทองแดงรมดำเลยแจกทหารปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะผมแยกออกมาอีกหนึ่งรายการเลยนะผมเป็นรายการแยกนะผม อ่ะแล้วก็ต่อมานะผมก็อันนี้เป็น รูปเหมือนปั๊มนะผมแปดรอบไตรมาสนะผมหลวงพ่อพัฒน์ ไตรมาสปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะผมไม่จำกัดพิมพ์นะผมซึ่งที่ผมก็ไม่มีแล้วรูปที่ผมนำขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าผิดถูกยังไงก็ผู้รู้ช่วยช่วยบอกใต้คอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็เท่าที่เอามานะผมก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ซึ่งบอกว่าไม่จำกัดพิมพ์แสดงว่าน่าจะมีหลายพิมพ์นะผมก็ตามรูปเลยนะครับผมต่อมาก็เป็น อ่าเหรียญนั่งพานนะผมแปดรอบไตรมาสนะผม อ่าหลวงพ่อพัฒน์นะผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดไม่จำกัดพิมพ์เหมือนกันนะผมก็ตามรูปเลยนะครับ ก็ต่อมาอีกรายการนะผมก็เป็นเหรียญเลื่อนยศนะผมเหรียญเลื่อนยศ หลวงพ่อทวดนะผม อ่าหลวงพ่อทวดหลวงพ่อผัดอ่าหลวงพ่อพัดนะผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดไม่จำกัดเนื้อนะผม ต่อมานะผมเป็นอ่าเหรียญเสมานะผมครึ่งองค์นะผมเหรียญเสมาครึ่งองค์ไตรมาสนะผมหลวงพ่อพัดนะผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดไม่จำกัดพิมพ์เช่นกันนะผมก็ตามรูปเลยนะครับต่อมานะผมก็เป็นเหรียญเม็ดยานะผมเหรียญเม็ดยาหลวงพ่อพัดรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะผมไม่จำกัดเนื้อนะผมไม่จำกัดเนื้อรายการนี้ส่งเข้าประกวดไม่จำกัดเนื้อเลยเป็นเม็ดยานะผมลักษณะของเม็ดยาเนี่ยจะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆตามรูปเลยนะครับซึ่งรูปเนี่ยหายากมากขนาดใน Google เนี่ยที่ผมหามาได้ก็มีแค่นี้มีมีแค่รูปที่โชว์ให้ให้เห็นแค่นี้นะผม โอเคต่อมานะผมเป็นเหรียญ อ่าสองสี่แปดสองนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญสืบสายตำนานของหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนะผมสองสี่แปดสอง จะมีลักษณะเหรียญเหมือนของหลวงพ่อเดิมเลยเป็นเหรียญสองสี่แปดสอง แต่เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะผมรุ่นสร้างศาลาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะผมไม่จำกัดเนื้อเช่นกันนะผมก็รุ่นนี้ที่ผมก็มีนะผมสองเหรียญซึ่งเก็บไว้นะผมก็ตามรูปนะผมรูปที่ผมเอามานี่คือรูปที่เอามาจาก Google ล้วนๆนะผมก็ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยแล้วกันนะผม ก็เอามาเพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะผมก็สำหรับการเล่นหาก็น่าเก็บนะผมเหรียญรุ่นนี้ต่อมานะผมเป็นเหรียญอายุยืนนะผมหลวงพ่อพัฒน์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดลักษณะก็ตามรูปที่ผมเอาขึ้นโชว์ให้เห็นนะผม ต่อมานะผมเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะผมข้าวหลามตัดหลวงพ่อพัฒน์รุ่นวางศิลาฤกษ์นะผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะผมไม่จำกัดเนื้อนะผม รายการนี้ก็ไม่จำกัดเนื้อเช่นกันนะผมสามารถ อ่าส่งเข้าประกวดได้เหมือนกันนะผมทุกเนื้อซึ่งอ่าก็ที่ผมเอามาเนี่ยงานประกวดน่าจะเริ่มไปแล้วนะผมผ่านไปแล้วผ่านไปนานแล้วด้วย แต่สำหรับใครที่อยากเล่นหาก็อยากให้เล่นหาตามที่มีรายการอยู่ในใบประกวดเพราะว่า เป็นรายรายการที่อยู่ในเขาเรียกอะไรสากลที่เขาเล่นหากันนะผมสะสมกันอยู่แล้วนะผมก็เหรียญรุ่นนี้ก็ตามรูปเลยนะครับผม ต่อมานะผมเป็น รูปหล่อโบราณนะผมรวยข้ามปีหลวงพ่อพัฒน์รุ่นวางศิลาฤกษ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะผมไม่จำกัดเนื้อนะผม ก็รุ่นนี้ก็ตามรูปเช่นกันนะผมตามรูปเช่นกันที่ผมเอามาให้ได้ดูนะผม ซึ่งที่เอามาก็ผมก็เอามาเท่าที่ผมหาได้นะผมไม่ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรเหมือนกัน นะผมก็ดูตามเป็นเนี่ยเป็นดูลักษณะของบล็อกของของลักษณะขององค์พระนะผมถ้าเล่นหาโอเคประมาณนี้นะครับ ต่อมานะผมเป็นอ่ารูปเหมือนปั๊มนะผมเข่ากว้างหลวงพ่อพัฒน์นะผมรุ่นเททองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองไม่จำกัดพิมพ์นะผมก็ อ่ารูปเหมือน ปั๊มเข่ากว้างอันนี้ก็ตามรูปที่ผมได้นำมาโชว์ให้เห็นนะผม อ่าจำบล็อกนะผมจำบล็อกก็น่าจะมีหลายพิมพ์นะผมมีไม่น่าไม่น่าจะมีแค่พิมพ์เดียว ซึ่งก็อ่าบล็อกที่ผมเอาพิมพ์ที่เอามาให้ได้ดูเนี่ยก็ขอให้เป็นแค่ตัวอย่าง ต่อมานะผมเป็นเหรียญที่มีความฮือฮานะผมแล้วก็เป็นเหรียญที่บอกว่ามีความ อ่าวัดแตกนะผมวัดแตกก็คือเหรียญเจริญพรบนนะผมหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเททองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะผมก็เหรียญเจริญพรบนก็มี มีหลากหลายบล็อกเหมือนกันนะผม ก็อันนี้ไม่จำกัดเนื้อนะผมอันนี้ก็ไม่จำกัดเนื้อนะผมในการส่ง เก็บสะสมนะผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีความสวยงามแล้วก็น่าเก็บสะสมนะผม ต่อมาอีกหนึ่งรายการนะผมก็ เป็นเหรียญนะผมนาคปกเจริญพรนะผมหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเททองเช่นกันนะผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะผมไม่จำกัดเนื้อเช่นกันนะผมเหรียญรุ่นนี้ก็มีความสวยงามนะผมเป็นรูปนาคปกนะผมแล้วก็เขียนอ่าเจริญพรอยู่ด้านอ่าด้านบนเหมือนกันนะผม อ่าด้านบนหรือด้านล่างนี่ตามรูปเลยนะครับเอายึดตามรูปเป็นหลักนะผม ต่อมานะผมเป็น รูปหล่อโบราณนะผมเก้าสิบแปดอันนี้เก้าสิบแปดก็คืออายุหลวงพ่อนะผมรูปหล่อโบราณเก้าสิบแปดปีของหลวงพ่อพัฒน์นะผมรุ่นเททองเช่นกันนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองไม่จำกัดเนื้อนะผมก็ตามนี้นะผมตามรูปเลย ต่อมานะผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมร่ำรวยมหาเศรษฐีนะผม อ่าหลวงพ่อพัฒน์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะผมไม่จำกัดเนื้อก็ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะผมก็ อ่าตามรูปเลยนะครับตามรูปเลย ต่อมาก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่บอกว่าวัดแตกเช่นกันอันนี้จะเป็นวัดโคกเดือถ้าใครได้ไปรับที่วัดนะผมเป็นวัดบ้านผมเองคือวัดโคกเดือ อ่าไผ่สาลีนั่นเองนะผมก็คือเหรียญเจริญพรล่างนะผมอ่าเจริญพรล่างหลวงพ่อพัฒน์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามอันนี้จะแบ่งย่อยออกมาเป็นเนื้อแรก อ่าเป็นรายการแรกเลยคือเนื้อเงินเฉพาะเนื้อเงินในหนึ่งรายการนะผมอันนี้จะเก็บแยกออกมาเลยนะผมน่าจะมีราคาแพงนะผมต่อมานะผมเป็นเหรียญเจริญพรล่างเช่นกันนะผมตามรูปเลยเป็นเหรียญเจริญพรล่างอันนี้ไม่จำกัดเนื้อนะผมอีกรายการนึงแยกกันนะผมแล้วบอกเนื้อเงินกับไม่จำกัดเนื้อนะผมจะแยกเป็นสองรายการในในรายการจองนะผมเอ่อในรายการประกวดนะผมในการประกวดโทษทีนะครับผม เยอะจัด ขนาด <laughs> อยู่ในรายการประกวดยังเยอะขนาดนี้ครับก็เท่าที่เยอะก็คือสวยทุกทุกรุ่นจริงๆนะผมสวยทุกรุ่นจริงๆต่อมานะผมเหรียญรุ่นนี้หลายๆท่านอาจไม่เคยเห็นนะผมเป็นเหรียญหล่อแร่บางไผ่นะผมเหรียญเหรียญหล่อแร่บางไผ่หลวงพ่อพัฒน์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเหรียญรุ่นนี้นะผมมีความพิเศษก็คือเป็นแร่ที่ได้มาจากอ่า อ่ามีเฉพาะที่บางไผ่เท่านั้นนะครับแร่นี้ก็มีความพิเศษอย่างนี้นะผมรุ่นนี้นะผมเป็น อ่าเหรียญหล่อแร่บางไผ่ตามรูปเลยนะครับเป็นเป็นแร่บางไผ่ซึ่งแร่เนี้ยบอกเลยว่าเปราะบางมากๆนะผมก็ถ้าร่วงก็คือแตกเลยก็ต้องเก็บรักษาให้ดีๆนะผมถ้าร่วงถ้าร่วงลงพื้นอย่างเงี้ยก็คือเหรียญแตกเลยนะผมก็ ก็ตามรูปเลยนะครับ ต่อมานะผมเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะผมรุ่นสมปรารถนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะผมไม่จำกัดเนื้อเช่นกันตามรูปเลยนะครับ ต่อมานะผมเป็นเหรียญไตรมาสนะผมเหรียญไตรมาส หลวงพ่อพัฒน์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามไม่จำกัดเนื้อนะผมเหรียญไตรมาสของหลวงพ่อพัฒน์ปีสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยเท่าที่ผมเอาเอามานะผมก็คือ เท่าที่เห็นมันมีอยู่สามพิมพ์ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญไตรมาสหรือทั้งสามเหรียญเป็นเหรียญไตรมาสซึ่งผมก็ไม่มีทั้งสามเหรียญเลยเหมือนกันนะผมซึ่งผมก็ตอบไม่ได้ผมก็เลยเอารูปขึ้นทั้งสามเหรียญให้ได้ชมเลยครับตามรูปเลยนะครับผม ต่อมานะผมเป็นเหรียญเศรษฐีปากน้ำโพนะผมเป็นเหรียญเศรษฐีปากน้ำโพหลวงพ่อพัฒน์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะผมไม่จำกัดเนื้อเช่นกันความพิเศษของเหรียญรุ่นนี้ก็คือเป็นเหรียญที่น้าแอดคาราบาวนะผมเป็นเป็นผู้จัดสร้างนะผมแล้วก็ ให้หลวงพ่อพัฒน์เป็นผู้ปลุกเสกให้นะผมก็เหรียญรุ่นนี้ก็มีความสวยงามนะผมอีกหนึ่งเหรียญนะผมที่ควรแก่การเก็บนะผมแต่ก็มีดราม่าขึ้นมานะผมก็ก็แล้วนั่นก็คือเรื่องของดราม่าไปนะผมก็ เท่าที่ดูเหรียญรุ่นนี้ที่มีมา ที่อยู่ในรายการก็น่าจะมีความสวยงามนะผมก็มีความสวยงามอยู่ในลำดับ อ่าบนเลยเช่นกันนะผมก็มีหลากหลายเนื้อให้ให้เก็บนะผมก็ มีหลายๆเนื้อแล้วก็หลายๆรายการเลยใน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 รุ่นนี้นะผมก็ตามรูปเลยนะครับอ่า ต่อมานะผมเป็นอีกรายการหนึ่งที่เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะผมซึ่งไม่ใช่เหรียญหรือพระละอันนี้จะข้ามมาอยู่ในวัตถุมงคลแล้วอันนี้ก็จะเป็นสิงห์นะผมสิงห์หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยอันเนี้ยรายการเนี้ยคือไม่จำกัดรุ่นเลยเป็นเป็นสิงห์ที่หลวงพ่อพัฒน์ออกคือรุ่นไหนก็ได้นะผมอยู่รายการนี้สามารถส่งเข้าประกวดได้นะผมอ่าก็ใครที่อยากเก็บสะสมวัตถุมงคลที่เป็นสิงห์นะผมจะไม่ว่าจะเป็นสิงห์งาแกะสิงห์หล่อสิงห์อย่างเงี้ยที่เป็นหลวงพ่อพัฒน์สามารถเก็บสะสมได้หมดแต่ขอขอให้เป็น ของหลวงพ่อพัฒน์ที่ถูกปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัฒน์นะผมก็ตามนี้นะผม ตามรูปเลยต่อมานะผมก็ เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งอย่างคือเลสเลสข้อมือเลสข้อมือของหลวงพ่อพัฒน์นะผมอันนี้ก็ไม่จำกัดรุ่นเช่นกันนะผมก็ตามรูปเลยนะผมก็มีหลากหลายรุ่นซึ่งที่ผมเอามาก็ไม่ได้บอกว่าให้เก็บรุ่นนี้นะผมแต่เท่าที่ผมเอามาคือเอามาโชว์เฉยๆว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะผม อ่าเป็นเลสแบบนี้ซึ่งเลสก็ลักษณะของเลสก็หลายๆหลวงพ่อก็จะมีหลายๆแบบ อ่าลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้อยู่แล้วนะผมก็ขอให้เป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะผมต่อมานะผมเป็นวัตถุมงคลที่อ่าเป็นเรื่องชื่อเลยแล้วกันเรื่องชื่อของหลวงพ่อพัฒน์เลย ก็เรียนได้รับศาสตร์ในการ ปลุกเสกการทำมาจากหลวงพ่อเดิมเลยก็คือมีดนะผมมีด ซึ่งมีดของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยก็ถูกแยกออกมาเป็นสามรายการซึ่งแบ่งรายการจองรายการประกวดมาสามรายการรายการแรกคือมีดแกะนะผมมีดงาแกะเป็นมีดงานะผมด้ามงาฝักงาที่เป็นการแกะอย่างเงี้ยอ่า ของหลวงพ่อพัฒน์อันนี้ไม่จำกัดรุ่นนะผมเป็นหนึ่งรายการซึ่งรูปที่ผมเอามาเนี่ยหาได้ยากนะผมหาหาได้ยากมากที่จะเป็นที่จะเห็นในในเน็ตนะผมซึ่งผมเอามาก็ไม่ได้เป็นงาแกะขนาดนั้นแค่เป็นด้ามที่เป็นงาแล้วก็ฝักที่เป็นงาเฉยๆนะผมซึ่งไม่ได้ไม่ออกเป็นด้ามแกะอ่าลวดลายแบบนั้นนะผมซึ่งอันเนี้ยผมก็หาไม่ได้เท่าที่เอามาก็เป็นเป็นได้เท่านี้นะผม ต่อมาอีกหนึ่งรายการนะผมเป็นมีดเหมือนกันมีดปากกานะผมของหลวงพ่อพัฒน์ก็จะเป็นมีดเล่มเล็กๆนะผมที่เอาเสียบใส่กระเป๋าติดตัวอย่างเงี้ยอ่าเหมือนในรูปเลยครับอันนี้ก็มีหลากหลายรุ่นนะผมก็เท่าที่ผมมีก็มีอยู่เล่มเดียวคือมีด อ่าไม้งาไม้พญางิ้วดำ รุ่นเสาห้านะผมที่ผมได้มานะผมก็ได้มาพร้อมกับมีดห้านิ้วที่ได้มาเป็นมีดด้ามกับฝักเป็นไม้เสาศาลาของหลวงพ่อเดิมนะผมก็รุ่นเสาห้าเช่นกันอันนี้ได้มาพร้อมกันก็อีอี อีกเป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บนะมีดปากกาทุกรุ่นไม่จำกัดรุ่นเลยของหลวงพ่อพัฒน์นะผมเป็นอีกในรายการที่น่าเก็บ อ่า แล้วก็ต่อมาเป็นรายการสุดท้ายที่อยู่ในใบรายการประกวดนะผมเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ขนาดห้านิ้วขึ้นไปนะผมห้านิ้วขึ้นไปอ่า ก็สามารถจัดอ่าสามารถเก็บสะสมได้หมดเลยนะผม ก็ตามนี้นะผมตามตามที่ผมระบุมา บอกมานะผมในคลิปนี้นะผมก็ ประมาณนี้เลยนะผม
ผมก็สำหรับใครที่จะเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะผมผมก็ขอยกตัวอย่างนะผม รายการวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะผมที่อยู่ในใบรายการประกวดนะผมเพราะว่าเป็นรายการที่ อยู่ในสากลที่ เซียนพระหรือคนทั่วไปเก็บสะสมเล่นหากันนะผมก็ อยากให้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นไกด์ในการเก็บหรือสะสมหรือเช่าหานะผม วัตถุมงคล อ่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกเลือกเก็บนะผมแล้วก็ผมไม่ได้บอกว่า อ่าต้องเก็บตามที่ผมบอกนะผมเพราะว่า ใครชอบแบบไหนก็เก็บตามนั้นนะผมก็ที่อยากให้เก็บคือมันมันมันเป็นอ่ารายการที่อยู่ในใบประกวดนะผมในในรายการการประกวดนะผมก็เลยอยากให้เก็บเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีรายรายรายชื่ออยู่ในในการประกวดในการเล่นหากันแล้วนะผม ส่วนรุ่นอื่นก็สามารถเก็บสะสมเล่นหาได้เหมือนเดิมใครชอบแบบไหนใครชอบรายการไหนใครชอบพระรุ่นไหนของหลวงพ่อพัฒน์ก็สามารถเลือกเก็บได้ก็อย่างที่บอกว่าเก็บ เฉพาะรุ่นที่เราชอบก็ได้ถ้าเราไม่สามารถเก็บได้ทั้งหมดเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะผมมันเยอะจริงๆก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆหรือ พี่ๆท่านใดที่สอบถามเรื่องของราคามานะผมในคลิปในวิดีโออย่างเงี้ย รุ่นไหนที่ผมบอกได้ผมก็จะบอกแต่รุ่นไหนที่ผมไม่สามารถบอกได้ ผมก็ไม่สามารถบอกได้จริงๆเพราะว่าการเช่าหาบูชาพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนสองคนคือคนปล่อยเช่ากับคนรับเช่านะผมเพราะว่า มันตามตกลง ถึงแม้ จะปล่อยแพงขนาดไหนแต่ถ้าคนอยากเช่าหรืออยากได้จริงๆเขาก็รับเช่านะผมก็ก็ตามนั้นก็ ที่ผมไม่อยากบอกไปเพราะว่าถ้าผมบอกผิดไปแล้วราคาไม่ตรงอย่างที่ พี่ท่านอยากได้หรือพี่ท่านอยากรู้หรือพี่ท่านตั้งไว้อย่างเงี้ยพี่ท่านจะกลับมา เพ่งกระบาลผมหรือเปล่าว่าผมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมเลยไม่ไม่ไม่สามารถ บอกราคาได้นะผมก็สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสมาชิกท่านใดที่อยากเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะผมก็ อยากให้คลิปนี้รายรายการชื่อวัตถุมงคลของ ของของของหลวงพ่อพัฒน์ที่อยู่ในคลิปนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์แล้วกันนะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปการรีวิวแบบนี้นะผมการรีวิวพระเครื่องแบบนี้หรือการรีวิวสิ่งอื่นๆอื่นใดหรือการไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อ่าก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะผมสำหรับช่องทั่วไทยหลงทั่วไทยนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะผม ก็ใครที่อยาก มีพระของหลวงพ่อพัฒน์แล้วก็อยากโชว์อยากอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปโพสต์หรือแชทพูดคุยกันได้ในแฟนเพจหลงทั่วไทยนะผมใน Facebook หรือไม่ก็แอดไลน์นะผม ไอ ดี ตาม ไอ ดี ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะผมก็ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ให้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ